มันมีจริงพี่น้อง มื้อนี้มาเล่าเรื่องด้านมืดให้ฟัง บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่หล่น โอ้ย โอ้ย หล่น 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 มันหล่น มันหลายโพด <laughs> มาจ้ะ ขยับบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ขยับบ่ได้เลย สุกี้ฮ้อนฮ้อน ห้วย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  จะสิทำน้ำจิ้มเองเนี่ยพี่น้อง เมื่อวานนี้กินหมูกระทะ มันเหลือ มื้อนี้ก็เลยเอามาเฮ็ดสุกี้ คักบ่บัดนี้ เอ้ย น้ำจิ้มเน้นๆ มาจ้ะ เครื่องมือพร้อม โอ้ หอม นุ่ม กินข้าวเว้าพื้นคน ข้อยสิเว้าพื้นคน มื้อนี้สิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟังพี่น้อง ยับเข้ามา สโลแกนเดิม โอ้ ซุ่มคอ อุ้ย ไม่ไหวแล้ว แซ่บหลาย ข้อยกินแป๊บหนึ่งเด้อ จั่งสิเว้า หิวแฮง สุกี้ หลายเดือนก่อน จูซี่ ปีที่แล้วบ่ ปีที่แล้วเนี่ย ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่ง บ่ขอเอ่ยชื่อแกเด้อ ย้านแกเสียหาย เพราะว่าสิเว้าพื้นคน โอ้ย อันเปิดโลกข่อยเด้พี่น้อง การที่เฮาไปคบคนหลายๆเนาะ คนนี่เนาะ หลายๆประเภทนี่ หลายๆสาขาเนาะ จักสิเว้าว่าใด เขาเรียกว่า มากหน้าหลายตาซี้เนาะ มันจะทำให้โลกแบบ โลกสวยๆของเฮาอะ มันก็จะเริ่มมีสีมีสันเด้พี่น้อง โลกที่แบบ ในกะลาของเฮานะ เฮ็ดให้กะลาเฮาเปิดเด้ อัน โจซี่ก็เคยฮู้มาอยู่แล้วนะคะเรื่อง แต่ว่ามันยัง 50-50 มันยังบ่เชื่อไง เรื่องว่ามันมีคนไทยมาบางประเภทนะนะ บางคนจั่งซี้ เขาเจ้ามาอเมริกานี่นะ เขามาในฐานะ มานำเอเจนซี่นะ บ่ได้มานำแบบ บางคนก็มาในฐานะแต่งงาน แต่แบบแต่งงานหลอกๆ จั่งซี้ แต่ว่ามาถึงอะ เขาก็มาเฮ็ดอาชีพขายบริการนะ โอ้ ท้องฮ้อง ไปฮู้จัก ข้อยฮู้จัก ย้อนข้อยเข้าไปไชน่าทาวน์หลาย ข้อยเข้าไปไชน่าทาวน์บ่อยพี่น้อง ข้อยเลยฮู้ อันพี่คนหนึ่ง พี่เล่าสู่ฟังว่า ผู้หญิงไทยสิมาเฮ็ดอาชีพนี้นะ ก็มีเด้อ ลาวว่า หน้าตาลาวก็ดีนะ หน้าตางาม คนเฮ็ดอาชีพนี่หน้าตาเขางามเด้ คือจั่งข้อยเนี่ย บ่รุ่งเด้พี่น้องไปเฮ็ดนะ <laughs> ไปเฮ็ดก็บ่ได้กินน่ะนะ <laughs> บ่เจริญรุ่งเรืองในอาชีพ ก็เฮ็ดได้หั้นแหละ แต่ว่าคือสิบ่แม่นแนว แต่ว่าแปลกเนาะ เขามากับเอเจนซี่ที่เป็นพวกเวียดนามเด้พี่น้อง มันมีอีหลีเด้อ ร้านเวียดนามนะ ส่วนมากนะ เขาเจ้าแบบ เปิดเป็นร้านนวด เปิดเป็นร้านเล็บ ร้านแบบขายส่งอะ เออ ข้อยฮู้อยู่ ข้อยถึงมาเว้าอยู่ แต่ข้อยบ่บอกว่าอยู่ไส ร้านเงียบเงียบคือผีป่าช้านี่ แต่ว่ากิจการบ่เคยปิดเลย เขาบ่เคยปิดกิจการเขาเลยพี่น้อง เพราะว่าหยัง เงินเขาบ่ได้ได้มาจากการขายเล็บ การขายส่งพวกเล็บ พวกเพ้นท์เล็บเนี่ย เขาไม่ได้ได้จากอันนี้ไง เขาเอาเงินมาฟอกซื่อๆ แต่เขาได้จากอย่างอื่น คนที่รู้จักนะ ค้าแป้งอะ ค้าแป้ง อันนี้เป็นคนเวียดนามนะ ค้าแป้ง แป้งขาวๆ นะ ฮู้เนาะ ติดคุกไปพักหนึ่ง ออกมา มาเปิดโชว์รูมรถ เขาฆ่าแล้วเขาติดคุกนะพี่น้อง ติดไปบ่กี่ปีดอก ออกมา มาเปิดเป็นแบบกะลานะ เปิดแบบซ่อมรถ กึ่งรถจั่งซี้ ก็เอาเงินที่เฮ็ดเนาะ มา เงินดำๆ อะ มาฟอกให้มันขาว มันมีจริงนะพี่น้อง แต่ก่อนข้อยก็บ่เชื่อนะ แต่ที่น่าแปลก ข้อยแปลกใจเรื่องสาวไทยที่มาขายแบบนั้นนะเนาะ เอิ้นหยัง ขายกีอะ เขาไม่ได้มากับเอเจนซี่ไทยนะ ส่วนมากนะ เขาไม่ได้มา บ่ได้มากับเอเจนซี่ของประเทศไทยเนี่ย มากับของเวียดนาม ลูกค้าข้อยผู้หนึ่งเฒ่าเฒ่า คนเวียดนาม เปิดผับ ลาวมักมาคุยให้ข้อยฟัง ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย เฒ่าแล้ว ลาวน่าจะประมาณ 70 แล้ว ลาวเฮ็ดผับ เฮ็ดมาหลายปีแล้ว แต่ก่อนข้อยก็บ่เชื่อเด้ ลาวอยากให้ข้อยเห็นบ่คือใด ลาวอยาก ย้านข้อยว่าลาวขี้ตั๋วบ่ใด ลาวให้ข้อยเอาขนมคุกกี้อะไปส่งอยู่ผับลาว ผับลาวเปิดยามกลางเว็นยามกลางคืนเลยเด้ ยามกลางเว็นก็เปิด 11 โมงเนี่ยเขาเปิดแหละ แต่ก็สิเฮ็ดแบบให้มันมืดๆ หั้นนะ โอ้ ข้อยเข้าไป ข้อยเห็นเลย ข้อยฮู้อยู่แล้วบ่ได้อยากกินคุกกี้ข้อยดอก เลยให้ข้อยไปเห็น เพราะข้อยเฮ็ดท่าทางสิบ่ค่อยเชื่อลาวนะ <laughs> อันแหละ พี่ที่หนึ่งแล้วมาเล่าสู่ฟังมาว่า อาชีพนี้อะ สวยแล้วก็ได้เงินดี เพราะว่าเอเจนซี่เนี่ยก็หักไป 7-8 หมื่นเลยเด้พี่น้อง เหรียญนะ 7-8 หมื่นเหรียญนะ ไม่ใช่ 7-8 หมื่นบาท คูณเข้าไปทีละ 33 บาท 7-8 หมื่นเหรียญนะ คูณ 33 น้อยมากนะ จะเจอเอเจนซี่ที่แบบให้จ่ายแค่ 50,000 60,000 จ้ะ บางเอเจนซี่ 150,000 นะพี่น้อง ยอมเด้ ไปไทโตนเนาะ บางคนก็ยอมมาเด้ เขาก็บ่ฮู้ดอก โจซี่ก็คิดว่าเขาบ่ฮู้ดอก เขามานะ เขากะมาตายเอาดาบหน้าเนาะ มาสู้เอาดาบหน้า แต่เชื่อบ่ ขนาดติดหนี้เขาขนาดนี้นะ ติดหนี้ค่าเอเจนซี่บางคนนะ จ่ายไม่ถึง 2 ปีด้วยซ้ำนะ คือว่าเฮาสิอยู่โดนเขาหักเอาเงินสิ บางคนอะบ่ได้จ่ายก่อน ส่วนมากแหละ 90% น่ะบ่ได้จ่ายก่อนเนาะ เอเจนซี่เขาเป็นคนออกให้ พอมาฮอดนี่เขาก็มาหักหัวคิวจั่งซี้ คิดว่านะ เพราะว่าลาวบอกว่า ภายในเวลาบ่ถึง 2 ปีอะ จ่ายเอเจนซี่เบิดแล้ว เอเจนซี่สิมาอยู่เมืองนี้ บัดนี้ลาวก็ย้ายเมืองหนี ย้ายหนีไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง ไปอยู่อีกรัฐหนึ่ง ไปอยู่แบบเท็กซัสจั่งซี้นะมั้ง แต่พี่เขาเล่าให้ฟัง เมืองที่โจซี่อยู่นี่คือเพนซิลเวเนีย แล้วลาวหากินอยู่แถวไชน่าทาวน์ มันมีจริงพี่น้อง มื้อนี้มาเล่าเรื่องด้านมืดให้ฟัง มันปฏิเสธไม่ได้หรอกเนาะ แต่คนที่มาแล้ว มานี่นะ คือเขาตั้งใจจะมาแบบนั้นแล้วเขามาเจอ ผู้ชายที่เลี้ยงดูปูเสื่ออีหลี เปลี่ยนชีวิตก็มีนะพี่น้อง ก็มีอยู่ อันนี้ก็เห็นรู้จักอยู่คน โจซี่ก็รู้จักเขาอยู่ คือเขาเฮ็ดอาชีพนั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาแหละ เจอคนที่ดี อันเขาเอิ้นหยังก็ ศีลเสมอกันเนาะ เลี้ยงดูปูเสื่อกัน เขาก็อยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัวก็มีแบบนั้น โอ้ย อิ่ม มื้อหน้าสิมาเล่าสู่ฟังอีกเด้อ เวลาหลายแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ เข้ามาเบิ่งก็ดีใจแล้ว บ่ขอให้ไลค์ให้แชร์ดอก อ๋อ ไลค์ให้ก็ได้ ถ้าแชร์มันยากไปก็บ่เป็นหยัง กดติดตามให้แหน่ <laughs> ขอได้ขอดี